สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ผม Arm'Beyond วันนี้เกม Epic seven วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่เป็น limited ของเกมนี้เพิ่งเข้าตู้มาไม่กี่วันเองครับเพื่อนๆนั่นก็คือตัวเซริสส่วนตัวเซริสเนี่ยจะ มีจะใช้ในด้านไหนแล้วเก่งบ้างแล้วก็ด้านเป็นตัว พี วี พี หรือว่า พี วี อี เนี่ยควรเปิดหาไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรับชมกันเลยครับเพื่อนๆสำหรับตัวเซริสเนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับสาย Ranger เดี๋ยวก่อนเราจะไปดู skill เนี่ยเราต้องมาดู stat พื้นฐานของเซริสกันก่อนครับเพื่อนๆผม awake ห้าดาวแล้วก็พลังโจมตีของเซริสเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพื่อนๆส่วนพลังชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า มาดูที่พลังโจมตีก่อนพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยครับเพื่อนๆส่วนพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยอยู่ประมาณปานกลางแล้วก็ไม่ค่อนข้างอยู่กลางปานกลางแต่ว่าไม่ได้สูงมากครับเพื่อนๆส่วนความเร็วเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยเป็นความเร็วที่สูงครับเป็นค่อนข้างสูงเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ย stat พื้นฐานเนี่ยสูงครับเพื่อนๆส่วนพลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่หกร้อยสามเนี่ยก็สูงเหมือนกันครับเพื่อนๆส่วน stat อื่นเนี่ยก็เป็น stat พื้นฐานไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆส่วนบางคนอาจจะถามว่าพี่ครับ เซริสเนี่ยควรเปิดหาดีไหมแล้วก็เป็นตัวละครที่ดีไหมใช้ได้งานได้ไหมเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นตัว limited เนี่ยยังไงก็น่าเปิดหาครับเพื่อนๆถ้ามีถ้าน้องๆแบบมีทรัพยากรเหลือมีสร้อยเหลืออย่างนี้พอเปิดหาได้ตู้หน้าเนี่ยเป็น เพล่าเนี่ยก็น่าเปิดหาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็น limited แต่เป็นตัวละครที่เก่งมากๆหนึ่งตัวส่วนเซริสเนี่ยถามว่า เปิดมาแล้วมันได้ใช้ไหมบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับเปิดเซริสมาเนี่ยผมจะได้ใช้งานไหมคำตอบก็คือได้ใช้งานแน่นอนส่วนเป็นใช้งานด้านไหนเนี่ยผมก็จะพูดเลยว่าใช้งานด้าน พี วี อี ส่วน พี วี พี เนี่ยสำหรับเซริสเนี่ยเป็นตัวละครที่ติด beta สมัยก่อนที่เก่งมากๆหนึ่งตัวเนื่องจากอะไร เนื่องจาก skill ของเธอเนี่ยเป็นการห้ามเร่ง turn นะครับเพื่อนๆห้ามเร่ง turn แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยตัวละครอย่างบาซ่าหรือว่าเซริสแสงนี้อย่างลอตมืดอย่างนี้ที่เร่ง turn เพื่อนๆมาแบบ เร่ง turn เพื่อนๆมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเซริสก็จะเป็นตัวแก้ทางครับส่วน beta ปัจจุบันเนี่ยเป็นทุกตัวละครเนี่ยมันแข่ง speed เร็วกันในตัวเองอยู่แล้วไม่มีตัวไหนเร่ง turn อยู่แล้วเช่นการมาของ ตัวแสงอะไรสักอย่างอะไรผมจำไม่ได้เอ เออผมจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนั่นแหละเป็นตัวแล้วก็เป็นตัวละครของแองเจแสงที่ เปลี่ยน beta อย่างมากๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดู skill ของเซริสกันเลย
Submit to threats.
มาที่ skill ulti ของเซริสนะครับบอกว่าโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยพายุน้ำแข็งหมุนแรงและลดระยะเวลาของ buff หนึ่ง turn ก่อนจะมีโอกาสอย่างละเมื่ออัพเต็มเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดความเร็วและพันธมิตรศัตรูนานสอง turn มอบเอฟเฟกต์คงกระพันแก่ผู้ใช้ skill นานหนึ่ง turn การโจมตีจะเป็นธาตุที่ได้เปรียบก็คือ ไอพันธนาการเนี่ยบอกว่าเป้าหมายไม่สามารถรับเอฟเฟกต์เพิ่มหรือลดความพร้อมรบนอกเหนือจากความพร้อมรบตามความเร็วได้ ก็คือเอาง่ายๆก็คือว่า เมื่อเซรีสใช้ skill นี้ไปเนี่ยเซรีสก็จะมีโอกาสที่จะติด buff คงกระพันให้กับตัวเอง buff คงกระพันเนี่ยก็คือ เป็น buff อมตะนั่นเองครับเพื่อนๆส่วนพันธนาการเนี่ยจะเป็นการ ห้าม ศัตรูเนี่ยหรือว่าทีมเราเนี่ย ห้ามศัตรูเนี่ย ดันเกจข้างๆเนี่ยลงมาครับเพื่อนๆที่จะเร่งเป็นการเร่งเกจเนี่ยห้ามทุกอย่างเลยแล้วก็ลดความเร็วของศัตรูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือติดดาบเอยติดปีกหักนั่นเองเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลย
It can't be helped. This is going to hurt! I will protect my people.
ส่วน skill ที่สองเนี่ยบอกว่าระเบิดลูกบอลเวทมนต์ทำให้ศัตรูมึนงงนานหนึ่ง turn และห้ามติด buff นานสอง turn เพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพเต็มก็ cooldown จากสี่ turn เหลือสาม turn นะครับส่วนการกด Soul Burn เนี่ยบอกว่าไม่สนเอฟเฟกต์การต้านทานก็คือ กดไปปุ๊บจะไม่สนการต้านทานก็คือติดมึนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆส่วนโอกาสมึนเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเป็นเหมือน stun นั่นแหละครับ stun ให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถ เข้าเข้า turn ได้แต่ว่าไม่สามารถใช้ skill หรือว่าโจมตีได้หนึ่ง turn เต็มๆครับแล้วก็มีโอกาสห้าม buff ของศัตรูอีกหนึ่ง turn ก็คือห้ามศัตรูเนี่ย buff ใส่ตัวเองทุก skill เลยครับเพื่อนๆ
This way!
เนี่ยครับห้าม buff แล้วก็ติด stun ด้วย
I will not just stand by and watch.
ส่วน skill เนี่ย skill แรกเนี่ยอัญเชิญศรเวทมนต์มาโจมตีศัตรูก่อนจะเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill เมื่ออัพเต็มเนี่ยมีโอกาสเพิ่มความพร้อมรบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่สามารถใช้ skill พายุเหน็บหนาวได้เนื่องจากกำลัง cooldown จะสุ่มเรียกพันธมิตรออกมาโจมตีประสานก็คือเมื่อติด skill ulti อยู่เนี่ยติด cooldown skill ulti อยู่นะใช่ไหมครับเพื่อนๆ skill แรกเนี่ยเมื่อเรากดโจมตีเนี่ยก็จะสุ่มเรียกเพื่อนเราเนี่ยออกมาโจมตีหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นค่ายิงธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูของสวมใส่ของเซรีสกันเลยครับ สำหรับ stat ของเซรีสเนี่ยที่ผมจะให้เน้นเลยก็คือถ้าเอาไป พี วี อี เอ้ย พี วี พี นะครับ ก็คือความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเนี่ยอย่างต่ำนะครับเพื่อนๆสำหรับเซรีสแล้วก็ไปเน้นที่ประสิทธิผลเนี่ยให้ หรือว่าการติดเอฟเฟกต์เนี่ยให้มันได้เยอะๆทำให้ติดเอฟเฟกต์ใส่ศัตรูนะครับถ้าเอาเอาไปลง พี วี พี อาร์ ที เอ อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆส่วนของสวมใส่เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละครับเน้นไปที่ speed แล้วก็ ไอการติดเอฟเฟกต์ครับประสิทธิผล ส่วนของที่ผมสวมใส่ให้เซรีสเนี่ยก็คือเซต speed สี่แล้วก็เซตเอ เซตแม่นยำเนี่ยสองเซตนะครับ สำหรับเซรีสเนี่ยก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วครับเพื่อนๆว่า แต่ก่อนเนี่ย beta beta เร่ง turn เนี่ยมันเยอะก็เลยทำตัวเซรีสมาแก้ ส่วน beta ปัจจุบันเนี่ยการ พี วี พี เนี่ย เซรีสเนี่ยก็จะเห็นค่อนข้างคนใช้เนี่ยเบาบางลงไปเพราะว่าการเร่ง turn เนี่ย ทุกตัวเนี่ย เร่ง turn ความเร็วเนี่ยของตัวเองเนี่ยมันสูงอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเร่ง turn เพื่อให้เข้า turn ของตัวเองครับเพื่อนๆ ตัวของเซรีสเนี่ยก็เลยตก beta ไปครับ ส่วน artifact เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู artifact ของเซรีสที่เหมาะกับเซรีสกันเลยครับเพื่อนๆสำหรับ artifact สาย Ranger สำหรับเซรีสนะครับไอ artifact แรกเลยก็จะเป็น artifact ของเธอเองเนี่ยถามว่าบางคนถามว่าพี่ครับ ผมไม่อยากได้ตัวเซรีสเนี่ย artifact มันใช้ได้ไหม artifact เซรีสเนี่ยใช้ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมหา artifact เซรีสไม่เจอ นี่อยู่นี่ artifact เซรีสเนี่ยบอกว่า ซ่อนเมื่อ level max นะครับบอกว่าซ่อนตัวนานหนึ่ง turn เมื่อเริ่มการต่อสู้เมื่อจบ turn ของผู้ใช้ skill มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะซ่อนตัวนานสอง turn เอฟเฟกต์ซ่อนตัวเนี่ยเมื่อจบ turn ของผู้ใช้ skill สามารถใช้ได้เพียง หนึ่ง ครั้งทุกๆสอง turn ก็คือ เมื่อเริ่ม turn เนี่ยมีโอกาสเนี่ยซ่อนตัวเลยก็คือซ่อนตัวเนี่ยจะไม่จะทำให้ไม่ตกเป็นเป้านะครับเพื่อนๆก็คือ ถ้าศัตรูเนี่ยไม่เป็น skill โจมตีหมู่เซริสเนี่ยหรือว่าตัวอื่นที่ใส่ artifact ซ่อนตัวเนี่ย ก็จะไม่ถูกการโจมตีเดี่ยว ก็จะไม่ตกเป็นเป้านั่นเองครับเพื่อนๆก็คือถ้าศัตรูเนี่ยมีโจมตีหมู่ การซ่อนตัวเนี่ยก็จะยังโดนโจมตีอยู่ แต่ถ้าศัตรูที่เราเจอเนี่ยเป็นโจมตีเดี่ยวทั้งหมด การซ่อนตัวเนี่ยก็จะ มีประสิทธิผลก็คือเราจะไม่ถูกโจมตีนั่นเองครับเพื่อนๆไม่ถูกเป็นเป้า เป็น artifact ที่ดีมากๆหนึ่งอัน แล้วก็ artifact อีกอย่างหนึ่งที่เหมาะกับเซริสสำหรับ ห้า ดาวนะครับ ก็คือ เนี่ยผลศิลาเลือดเนี่ยบอกว่าพลังโจมตีเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิต หลังจากโจมตีเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิตของผู้ ของพันธมิตรที่มีพลังชีวิตต่ำสุด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำได้ ก็คือโจมตีแล้วหิวเลือดให้กับเพื่อนๆในทีมครับหนึ่งตัว ส่วน artifact สี่ดาวที่เหมาะกับเซริสเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยโรซาอากาน่าเนี่ยบอกว่าเพิ่มโอกาสโจมตีประสาน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่ใช่ turn ของผู้ใช้ skill ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่ได้ใช้เมื่อไม่ได้ใช้ turn ของตัวเองนะครับเผื่อแบบเซริสลากตีตัว damage ของเราไปนะครับ มันเป็นการสุ่มนั่นแหละ ก็บางทีเซริสก็อาจจะแบบสุ่มโดนตัว damage ของเราก็จะเพิ่มพลัง damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัว damage ของเราครับเพื่อนๆเอาละครับสรุปก็คือตัวเซริสเนี่ยถามว่าน่าเปิดหาไหมยังไงก็น่าเปิดหาครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นตัว limited ตัว limited ของเกมนี้เนี่ยนานๆทีจะมานะครับเพื่อนๆส่วนถามว่าเซริสเนี่ยไม่ได้ พี วี พี แล้วจะเอาไปทำอะไร ก็เอาไปเป็นตัว พี วี อี ใน อาร์ ที เอ ครับเอ้ยเป็นตัว พี วี อี ในบอสประกาศจับหรือว่า ตัวอื่นๆครับเพื่อนๆ ถามว่ากดมาแล้วได้ใช้ไหมได้ใช้แน่นอนครับเพื่อนๆ ส่วนทางด้าน พี วี พี เนี่ยเซรีสเนี่ยค่อนข้างที่จะตก meta ไปเยอะแล้วครับเพื่อนๆ ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีการพรีวิวของเซรีสเนี่ยเพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า